พระอังคารโดยพร้อมเพรียงกัน อิติปิโสภควา ข้าพเจ้า ออกชื่อนามสกุลอายุ ขอกราบไหว้บูชา พระอังคารเทวา เชิญเสด็จลงมา รักษาอายุ ของข้าพเจ้า ให้ได้8 ปี เวียนรอบราศี เมษา พฤษภ กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พิจิกธนู มังกร กุม มีนต้องรับ ต้องประเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มโทษโพยมีชัยมงคล คุ้มโทษโทสา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระอังคารเทวาหมิตร เมื่อรับแล้ว ขอจงดัดสิ่งร้าย กลายเป็นดี ลาภผลเพิ่มพูน ด้วยการบูชา ครั้งนี้ด้วยเถิด ยัสสานุภาวโตยะคาเนวทัสเสนติพิงส
ยมาตากุสเรนะยาตาสัทธ